วันนี้เรื่องที่เล่าก็คือเรื่องอีโนต ตอนนี้โน้ตแต่งหญิงแล้วก็คือกลายเป็นผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายดูไม่ออกหลายๆคนเดินมามึงไม่มีใครดูออกเลยอีโนตเวลาไปเที่ยวกลางคืนอ่ะผู้ชายเดินเข้ามาสามคนกับอีโนตแล้วทุกคนก็เป็นอย่างเงี้ย อุ้ยไปเอามาได้ไงอ่ะมึงอีโนตโดนตี ฮัลโหลโลกอีโนตเป็นไงมั่งแม่ แม่คำแรกเลยแม่กูถามว่าไงพี่โน้ตแบบหัวคือแบบอู้ สวัสดีค่ะกลับมาแล้วนะจ๊ะกับรายการอิ่มเอมนะจ๊ะตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดลพบุรีกูมาร้านเนี้ยทุกปีเลยปีละประมาณ สองสาม ครั้งเลยคือชอบมากเคยคิดว่าถ้าทำรายการอาหารก็จะมารีวิวที่นี่อันนี้เป็นร้านชื่อร้านว่าครัวไม้หอมนี่เป็นร้านอันดับหนึ่งของลพบุรีเลยเพราะร้านอื่นปิดวันนี้ลูกค้าน่าจะเยอะเขาเลยมาร้านนี้ อ่ะต้องบอกก่อนว่าอาหารต่างจังหวัดอ่ะส่วนใหญ่ถ้าเรากินอ่ะเราจะไม่ค่อยถูกปากใช่ไหมแต่อันเนี้ยที่เรามากินอ่ะหนึ่งเป็นรุ่นพี่เราด้วยตอนแรกก็บังคับให้ถูกปากแหละเพราะว่าเออเป็นรุ่นพี่เราต้องอร่อยหรือเปล่าแต่ว่าพอมากินเราก็สั่งแต่เมนูเดิมๆซ้ำๆเลยรู้สึกว่าชอบเดี๋ยววันนี้จะแนะนำสำหรับลพบุรีอ่างทองสิงห์บุรีอยุธยาใกล้ๆลองแวะมากินได้แต่ห้ามมาตอนเที่ยงมาตอนเที่ยงนั่งรอประมาณครึ่งชั่วโมงหนักกว่าชาบูชิสมัยก่อนเมนูนะคะเราก็จะสั่งปกติเลยอันนี้คือ น้ำพริกน้ำพริกไม้หอมกุ้ง กุ้งอะไรวะที่หนูชอบอ่ะกุ้งซอสมะขามอาแกงหัวหอยแมงภู่ใบชะครามแล้วก็กรุบกรุบกรุบกริบอีกหนึ่งทอดอะไรดีตอนนั้นหนูเพิ่มเมนูอะไรให้นะ หมูแดดเดียว <laughs> มึงร้านอาหารทุกร้านเนี่ยต่อให้ร้านอีแก้วอีคำอีป้าจุป้าอ้อยเขาต้องมีแบบหมูแดดเดียวแต่ร้านนี้ไม่มีหมูแดดเดียวเราต้องแต่วันนี้มีหมูแดดเดียวไหม ไม่มีเหมือนเดิมโอเคก็คือว่าได้นะจ๊ะยำดอกขจรพี่ท็อป ยำดอกขจรแล้วก็ข้าวสามจาน วันนี้เรื่องที่เล่าก็คือเรื่องอีโนต อาหารมาแล้วเด็กเสิร์ฟที่นี่หล่อมากเอาจริงๆหล่อแบบอ่ะลองดู อันนี้มีลูกมีเมียแล้วจบแล้วเนาะจบแล้วจบแล้วเดินออกเลยเฟิร์สมานี่หน่อยเฟิร์สเฟิร์สเสิร์ฟพี่หน่อยจ้าเฟิร์สถอดแมสให้ดูหน่อยได้ไหมเฟิร์สถอดแมสให้ได้ไหม เฟิร์ส เอาเอาอันเนี้ยกลับบ้าน อ่าอันนี้เขาชื่อว่าน้ำพริกไม้หอมนี่ นี่เห็นไหม มันคืออะไรนะ
พริกย่างเอาไว้ตำกับปลาย่างครับ
ตำกับปลาย่างเราตำบ่อยไหมหมายถึงปลาย่างบ่อยดูเนาะยิ่งหน้าฝนนะนะมันต้องตำมาทุกครั้งกูสั่งทุกครั้งเป็นอย่างนี้เห็นไหม หอมมากอันนี้ก็คือกุ้งซอสมะขามปกติแต่ว่าที่นี่เขาจะเป็นแบบตัวใหญ่หน่อย เห็นไหม เดี๋ยว น่าอีทเวอร์อันนี้คือ ไม่ต้องพูดนะป้าขอร้อง มีเมียแล้วว่า งอน กูจีบมาตั้งแต่กูมาทำครั้งแรกอะตอนนี้มีลูกไปแล้วลูกโตเท่ากูแล้วมั้งหงุดหงิดว่ะ ใช่สิอ่ะ เรื่องวันนี้ที่เราจะเล่าคือเรื่องอีโนตเดี๋ยวขึ้นรูปอีโนตก่อนแต่แดนตรงนี้ ตัวโน้ตช่างแต่งหน้าเจ้าที่ราชบุรีอีโน้ตเนี่ยเราจะบอกว่าเป็นเพื่อนกับเรามาตั้งแต่สมัยที่เราอยู่มัธยมบ้านอีโน้ตเนี่ยอยู่ห้วยตะแคงตรงเขางูที่ทุกวันนี้เห็นโน้ตตอนนี้โน้ตแต่งหญิงแล้วก็คือกลายเป็นผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายดูไม่ออกหลายๆคนเดินมามึงไม่มีใครดูออกเลยอีโน้ตเวลาไปเที่ยวกลางคืนอ่ะไม่คิดว่าเป็นกระเทยอ่ะคิดว่าเป็นผู้ชายเหมือนกันเป็นผู้ชายแฟนซีคนหนึ่งเฉยๆต้องขอโทษโน้ตด้วยจริงๆเพราะวันนี้เราอยู่หน้ากล้องเรามีสิทธิ์อยู่แล้วบ้านอีโน้ตเนี่ยจะเก๋กว่าบ้านกูบ้านอีซนบ้านอะไรทุกคนในราชบุรีเพราะว่าอีโน้ตน้ำประปาเข้าไม่ถึงแล้วไฟเนี่ยถ้าดีผมต้องปิดแอร์เพราะไม่งั้นก็ไฟไม่ครบเหมือนกัน ถ้าสมมติเปิดแอร์ไปด้วยมันแย่งกันถ้าเปิดแอร์ไปด้วยดีผมด้วยก็คือต้องมีอย่างหนึ่งอ่ะที่ติดที่ดับนะคะอ่ะก่อนที่จะฟังเรื่องอีโน้ตชิมก่อนอย่าเพิ่งไปดูโฆษณาชิมก่อนเพราะเดี๋ยวมึงจะกด skip เลยอันนี้ก่อนน้ำพริกนี่อันนี้น้ำพริกมาที่ต้องสั่งนะเขาจะ recommend ไว้ตรงเนี้ยมึง บอกเขาว่าเอาเมนูตามพี่เอ็มอ่ะตามพี่เอ็มมากินได้ทุกอย่างเพราะว่าพี่เอ็มมากี่ปีพี่เอ็มก็สั่งเหมือนเดิม แล้วก็กินอย่างนี้ แล้วเขาก็จะดูฮารุฮาราหน่อยอันนี้ อร่อยทุกครั้งไม่ได้โกหกรสชาติเหมือนน้ำพริกปลาย่างกอดคอกับน้ำพริกหนุ่ม อะไรก็ไม่รู้อร่อยอร่อยอร่อยไม่โกหกเนี่ย อีกคำหนึ่งเดี๋ยวเล่าเรื่องอีโน้ให้ฟัง อืม อันนี้อะไรลูก อืมแกงคั่วหอยที่นี่เขาจะเป็นหอยแมงภู่นี่เห็นไหมจริงๆไม่ได้เรียกว่าหอยเรียกว่าเลยก็ได้เพราะใหญ่มากเธอมันดีมันดีหมดทุกเมนูเลยอีโนตเนี่ยใช่ไหมบ้านก็จะน้ำไฟเข้าไม่ถึงเวลาจะมาเนี่ย อืมอร่อยมาก อร่อยเลยขออีกคำหนึ่งเดี๋ยวเล่าละ อร่อย อุ้ยอันนี้มันเป็นพริกเกลืออะไรอ่ะมึงเคยเห็นเมนูนี้ไหม
เออพริก
ลอง
มันเป็นเหมือนมันเหมือนพริกผลไม้เลยนะ
ไหนลองสิ
เออพริกเกลือผลไม้
เหมือนเหมือนพริกเหมือนพริกเกลือผลไม้เลย
ไหนลองสิจริงเหรอเมนูใหม่เหรอเธอ
ไอไอไอนั้นเมนูใหม่
เฮ้ยอร่อยอ่ะ คิดเองเหรอ เฮ้ยอันนี้ดี
เหมือนพริกเกลือป่นเลยเนาะ
เรื่องแรกของอีโนตใช่ไหมกูจะเรียนฝั่งสามัญอีโนตเขาจะเรียนฝั่งพาณิชย์ฝั่งพาณิชย์ก็จะเป็นพวกเด็กพาณิชย์อ่ะแต่กูจะเป็นพวกสาวแบบกางเกงขาสั้นเป็นเด็กแบบมปลายกูรู้จักชื่ออีโนตมาจากอะไรรู้ไหมสมัยก่อนอ่ะมันจะเป็นโทรศัพท์โนเกียที่เป็นเวลามันจะมีคลิปวิดีโอที่เวลาส่งต้องเอาโทรศัพท์ต่อกันถึงจะบลูทูธใส่กันได้มันจะไม่มีการส่งแบบ AirDrop หรือใดๆเลยแบบไลน์แบบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนรู้จักอีโนตจากคลิปห้าหนึ่งโดนชะนีลุมตบห้าคนเหมือนเคยดูหนังจีนปะที่หมุนรถไปอย่างเงี้ย อีโนตไม่เป็นไรเลยห้าคนกระเด็นกระดอนรอบห้องเลยห้าหนึ่งตายแล้วอีกระเทยคนนี้กูเจอแล้วกูจะเป็นยังไงวะน่ากลัวมาก เดี๋ยวขึ้นรูปอีโนตตรงนี้ด้วยตอนหัวโปกตอนมปลายโดนลุมตบห้าหนึ่งไม่เป็นอะไรแล้วก็รู้สึกว่าอู้ถ้ากูเจออีนี่เนาะถ้ากูโดนอีนี่ตบกูคงจะแบบกูคงจะตายอ่ะมึงกูคงจะตายแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราเจอคนแบบนี้เราอย่าไปเป็นศัตรูกับเขาเป็นมิตรเลยดีกว่าเป็นมิตรเลยเจอกันก็ให้โน้ต โน้ตคือโน้ตเลยให้รู้สึกว่าเออฉันเป็นเป็นเป็นมิตรเธอนะอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเจองานงานหนึ่งวันคริสต์มาสวันคริสต์มาสเนี่ยจะเป็นสองฝั่งที่จะต้องมาร่วมการแสดงเพื่อซื้อบัตรดาดูนานเนี่ยจะงานวันคริสต์มาสเนี่ยจะดังมากทุกคนในจังหวัดราชบุรีส่วนใหญ่ก็จะมาที่นี่กูก็เตรียมเต้นปอมปอมใช่ไหมของกูเพราะกูเป็นปอมปอมเพลงคริสคริสอะแล้วที่มัน อย่างเงี้ยมันจะมีเพลงสมัยก่อนแต่ชื่อเพลงรู้จำไม่ได้อย่างเงี้ยขอต้อนรับการแสดงจากโรงเรียนชั้นพาณิชย์ชั้นปีที่สองปีที่หนึ่งกูว่าใครวะชะนีตัวประมาณเนี้ยแล้วก็มีกระเทยตัวนี้คนหนึ่ง อีโนสูงประมาณร้อยแปดสิบเก้าใส่ปาดไหล่แล้วเป็นตัวแม่ให้อีชะนีมาทำเงี้ย แต่ตัวเองเต้นแรงแบบ อันนี้คือการเป็นอืมให้ตัวรู้สึกว่าอยากเป็นนักร้องแต่ว่าเพื่อนก็ต้องเต้นถ้าถ้าสมมติอีชะนีพวกนั้นทั้งเจ็ดแปดคนนะไม่มาเต้นกับอีโนตโดนอะไรโดนตบอีกก็ไปหลอกเขามามาเต้นกับเขาอันนี้ก็เริ่มมีทำความรู้จักว่าอ๋อแต่วันนั้นก็ชมอีโนตนะเพราะกูโดนตบก็ชมอุ้ยสวยจังเลยเหมือนผู้หญิงมาก เธอเหมือนผู้หญิงจังเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม ดีก่อนเข้าเรื่องต่อไปมันจะพีคขึ้นมาเรื่อยๆไปพบกับโฆษณาที่ไม่ได้มาจาก YouTube จ้ะ มาแล้วจ้าโกโก้เอ็มดีนะจ๊ะคิดถึงโกโก้คิดถึงเอ็มดีนี่ตัวนี้จะบอกว่าลองมาหลายเดือนมากๆตั้งแต่ต้นปีแล้วเพราะเป็นคนที่สายบุฟเฟ่ชอบกินบุฟเฟ่มากนะที่สำคัญตอนนี้คือแดกเบียร์ไม่ไหวทำยังไงจะให้พุงยุบใช่ไหมจ๊ะโกโก้เอ็มดีตัวนี้หนึ่งกล่องมีสิบซองกินได้สิบวันจากปกติหนึ่งกล่องห้าร้อยเก้าสิบบาทถ้ามาจากคลิปนี้เหลือเพียงหนึ่งกล่องสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีแต่เก๋กว่านั้นสามกล่องกินได้ไปเลยเดือนหนึ่งเหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีไม่ปวดบิดคุมหิวอิ่มนานหวานด้วยยะหวานจ้า ถ้าสมมติยังไม่มั่นใจโอ้โหมันจะได้ผลจริงเหรอซื้อไปกินหนึ่งกล่องก่อนพี่จ๋าจากห้าร้อยเก้าสิบบาทเหลือสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรี เอออ่ะถ้าใครเริ่มมีพุงเริ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ลองสั่งไปกินดูนะจ๊ะเอ็มดิโกโก้นะจ๊ะอ่ะเรื่องต่อมาพีคกว่านั้นวันที่ประมาณปีใหม่เนี่ยช่วงนั้นกูเริ่มแบบงอนกับอีโนตเรื่องอะไรก็ไม่รู้มันจะมีงานสวนพึ่งเคยได้ยินปะที่เป็นงานเทศกาลดนตรีอะ
ซีซั่นออฟเลิฟซอง
Season of Love Song ตอนนั้นกูทะเลาะกับเขา มันไม่เชิงทะเลาะกับรุนแรงหรอกก็แบบเคืองๆกันงอนๆกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือยำดอกขจร ดอกขจรหากินยากนะถึงหากินง่ายอร่อยอร่อยก็ยากเพราะได้หลายที่จะสาบ
แต่ที่เนี่ย
สาบเหมือนกัน อร่อยหมดเลยอ่ะ อยากให้ลองอ่ะเดี๋ยวเอ็มจะขึ้นเบอร์ไว้ตอนจบรายการแล้วกันว่าถ้ามาเนี่ยอยากให้มาแบบสำรองที่นั่งก่อนตอนนั้นเขาไปงาน Season of Love กูก็ไปเชียงใหม่นุ้ยนั่นกูก็แค่รู้ว่าอ๋ออีโนตเขาไปงานสวนผึ้งเนอะอะไรเงี้ยกูก็แบบว่าก็คงจะเลิศแหละเขาไปแก๊งเขาแก๊งเขาก็จะหน้าเหมือนกันหมดเลยอีฝนอีฝ้ายอีนุ่นอีทุกคนหน้าเหมือนอีโนตตอนเป็นผู้หญิงแค่นั้นเองก็คือตลกหมดเลยทั้งแก๊งเลยกูกูฝากบอกได้เลย วันนั้นกูก็ไปกูน่ะมากับอีโซนไปเชียงใหม่กูก็เป็นธีมยีนธีมขาวดำอะไรวะดำแดงน้ำเงินขาวให้มันดูเป็นแบบฉันมันเป็นแฟชั่นนะอะไรอย่างเงี้ยอีโนเขาห้วยตะแคงเขาดูเสลอเสลอหน่อยเขาก็ไปธีมเหลืองเขาก็ใส่ธีมเหลืองเลยชะนีทอมกระเทยดี้ผู้ชายเซ็ตเขาประมาณสิบกว่าคนกูก็เออกูก็ดูรูปแล้วก็เป็นแบบ อืมก็เสื้อเหลืองปกติเสลอเสลออะไรเงี้ยก็เหมือนแขวะกัดกันนะแต่ก็ยังไม่ได้ด่ากันโดยตรงก็ฝากเพื่อนก็เมาเมาอีฝากอีโนก็เมากูตอนกลางคืนกูกำลังแดกเหล้า มึงอีโซนวิ่งมาอีโนตโดนตีด้วยความที่เราเราเราก็เป็นห่วงเพื่อนเพราะว่าแต่ก็ยังแอบงอนกันอยู่เข้าใจปะยังแอบงอนกันอยู่นิดนึงว่าแบบเอ้ยเพื่อนเราโดนตีเพราะอะไรอะไรเงี้ย อันนี้อร่อยกูก็ไม่อยากโทรไปถามโดยตรงโทรหาอีบัสอีบัสคือกระเทยรุ่นน้อง ฮัลโหลโลกอีบัสอีโนตเป็นไงมั่ง แม่ แม่คำแรกเลยแม่กูถามว่าไงพี่โน้ตแบบหัวคือแบบอู้ตายแล้ว ในใจคือโน้ตตายแล้วหัวแบบอ่ะมึงเข้าใจว่าหัวแบบปะกูถามแล้วเลือดอ่ะแม่ หัวพี่โน้ตแบบว่าอยู่อย่างเงี้ยมึงจนจบการสนทนากูจับใจความได้ว่าอีโน้ตตายตายโหงโดนปืนโดนรถทับคือทุกอย่างมันเป็นแบบนั้นกูเสร็จปุ๊บก็มาดูข่าวตอนเช้าอีโน้ตโดนตีจริงแต่เป็นแค่หัวแตกหัวแตกเหมือนรอยประมาณเด็กอ่ะอันแค่เนี้ยประมาณสามเข็มอะอยู่แค่ประมาณตรงเนี้ยแล้วก็คางเคืองเลยนิดๆหน่อยๆจุบจุบจิบจิบไปเหตุเกิดเพราะว่ามีกลุ่มหนึ่งตีกันแล้วก็ตีคนใส่เสื้อสีเหลืองเขาก็เลยตะโกนมาว่าตีเสื้อสีเหลืองให้หมดเลย เซตอีโนก็เลยโดนลุมกระทืบหมดเลยทั้งหมดเลยสิบกว่าคนหัวปากโปกแตกอีนั่นคางแตกคิ้วแตกหัวแตกอะไรไม่รู้แล้วกูก็เลยแบบว่าเป็นห่วงเพื่อนอะ เป็นยังไงบ้างแม่สาวชุดเหลือง ก็คือจำไว้อันนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจว่าเวลาไปเที่ยวอย่าใส่เสื้อสีเดียวกันแยกแยกกันออกไปแล้วก็เข้ามาช่วยเพื่อนถ้าใส่สีเดียวกันโดนทั้งหมด มันจะเด่นไปทั้งงานมีเหลืองอยู่กลุ่มเดียวอ่ะเป็นมือมึงตีปะล่ะแล้วอีโนก็ไม่ได้เกี่ยวกับเขาด้วยนะที่ไปโดนตีอ่ะเหมือนเขาไปดึงเขาออกเฉยๆแล้วก็โดนมาด้วยหัวแตกเลยแล้วก็แบบเออก็มาขอโทษกันละเออมาแบบเออเป็นห่วงมึงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้เป็นแบบว่าทะเลาะกันเรื่องไม่ราวนะแค่แบบว่าเคืองๆงอนๆกันเพราะไม่ได้ไม่ได้เที่ยวกับเราอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเมนูที่เอ็มมาทุกครั้งเอ็มก็จะสั่งทุกครั้งเลยแต่อันนี้คือเมนูใหม่เฉยๆที่ไม่เคยสั่งแล้วเขาก็เพิ่งออกมา คือปลาหมึกผัดพริกเกลือ ที่อื่นเขาจะเป็นเปียกๆนะอันนี้จะเป็นแห้งๆหน่อยเอาเรื่องที่เข้ากับการกินข้าวมาดีกว่าเมื่อกี้เรื่องตบตีคนอาจจะแบบเฮ้ยมันดูแรงไปเปล่าพี่กินข้าวอยู่เรื่องอีโนตโดน เรื่องต่อมาอีโนตเนี่ยเขาจะเป็นนักวอลเลย์เขาชอบเล่นวอลเลย์เป็นชีวิตจิตใจเล่นแบบเล่นชนิดที่ว่าเล่นสุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยกูบอกโน้ตคืนนี้ออกมากินเหล้ากันเปล่ามึงออกมาไม่ได้เลยเพราะว่าเมื่อวานเล่นวอลเลย์แล้วขามันพลิกแล้วเวลาคนตัวใหญ่เวลาขามันพลิกเนี่ยมันจะเกิดอาการมันต้องเจ็บถึงขั้นเข้าเฝือกอ่อนอะมึงคือเจ็บเลยอะไรอย่างเงี้ยกูเออออกมาไม่ได้ก็เออนานๆกูจะกลับมาราชบุรีทีนึงเดี๋ยวค่อยมาแดกเหล้าด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยโอเคโอเคมึงออกไปไม่ไหวจริงๆนี่จะกินข้าวต้องให้แม่ส่งข้าวให้อยู่เลยเพราะนางไม่อยู่กับแม่แม่ก็จะซื้อข้าวซื้ออะไรมาให้อะไรอย่างเงี้ยโอเคโอเคโอเคกูก็ขี่รถเครื่องไปร้านยอบเพื่อจะไปนั่งเล่นไพ่กันสมัยก่อนก่อนจะไปเที่ยวก็ต้องไปนั่งเล่นไพ่กันก่อนกูก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป กูก็ขับ อีนั่นมันเหมือนกระเทยจังเลยว่าออกมาจากซอยกูว่าทำไมอีนั่นมันเหมือนกระเทยจังเลยออกมาจากซอยนั่งไขว่ห้างอะมึงขี่มอเตอร์ไซค์อะ เนี่ยขาตึงเงี้ยหลังตรงนั่งอยู่เงี้ยติดไฟแดงกูใครวะกู กูก็อยากเห็นว่าอีเนี่ยมันคือใครทำไมมันถึงขี่รถได้กลัวส้นตีนขนาดเนี้ยอีโนต
อ่ะแล้วบอกป่วย
ไปโดนมา ใส่เฟือกอ่อนด้วยมีไม้ค้ำด้วยขี่อยู่อย่างเงี้ยก็ มานามากกูตะโกนขับอย่างเงี้ยอีควายแล้วมึงจะออกมาไหมเนี่ยออกไปมาจริงเจ็บขาก็ขับกลับบ้านเลยนะไม่ออกมาเล่นไพ่กับเพื่อนด้วยอันนี้เรื่องที่สามของความต่อไปอบัง
มีบังด้วย
มีอุ้ยอยากฟังเรื่องอบังใช่ไหมอยากฟังเรื่องอบังไปพบกับโฆษณาที่ไม่ได้มาจาก YouTube ก็จ้ะ นี่จ้าตัวนี้ขายเองนะจ๊ะเข้าปีที่หกแล้วไม่ได้จ้างใครเลยฉันเป็นเจ้าของแบรนด์เองจ้ะตัวนี้คนที่หน้าติดสารสเตียรอยด์สิวเสี้ยนสิวอุดตันสิวหนองสิวอักเสบสิวฮอร์โมนใช้ได้ทั้งหมดตัวนี้นะจ๊ะเดี๋ยวจะล้างให้ดูไม่ต้องตกใจอย่าเพิ่งกดหายไปไหนดูนี่ นี่ในกล่องนี้เปิดออกมานะจ๊ะจะเป็นสบู่ตัวนี้นะจ๊ะหกสิบห้ากรัมแล้วก็แถมถุงตีฟองตัวนี้ช่วยให้ฟองมันนุ่มขึ้นนี่ให้ตีง่ายขึ้นเดี๋ยวจะล้างให้ดูไม่ต้องตกใจของมาตรงนี้ก่อน เราก็ทำอย่างนี้นะนี่ เห็นฟองไหมฟองมันจะเป็นเหมือนฟองวิปครีมอ่ะเห็นปะใครจะมานั่งล้างให้มึงดูนี่กูล้างให้ดูเลยฟองก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะแล้วทำอย่างนี้ สังเกตความนิ่มความนุ่มนวล เห็นความฟองนิ่มไหมมันไม่แสบหน้านะคะแล้วก็คนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้นะจ๊ะใครที่เริ่มแบบสิวขึ้นเนี่ยใช้ได้เลย ดูดิ เกลี้ยงหมดจดเข้าใจเขาว่าเกลี้ยงหมดจดปะไม่ต้องกลัวเลยว่าโอ้โหพี่ถ้าหนูใช้แล้วหน้าหนูจะแห้งไหมนี่เป็นคนหน้าแห้งอยู่แล้วยิ่งคนที่เป็นผิวมันยิ่งใช้ได้เลยเพราะว่าใช้ได้ทุกสภาพผิว อืมเห็นไหมเห็นชัดๆไหมเห็นชัดๆเลยไหมจ๊ะเอามาพูดเรื่องราคาจากปกติหนึ่งก้อนสองร้อยห้าสิบบาทโปรโมชั่นคือหนึ่งก้อนหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีถ้าซื้อสามก้อนจากเจ็ดร้อยห้าสิบเหลือสามร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีใครสนใจ add ไลน์ได้เลยจ้ะ อ่ะกลับมาแล้วนะคะใครที่หน้าติดสารเซียรอยสิวเซียนสิวอุดตันก็สามารถสั่งใช้ได้นะคะก้อนละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทตามโปรโมชั่นเลยต่อไปเรื่องอบัง
ตัวแทนนานาชาติแล้ว
ถ้ามึงรู้จักเขาจริงๆอ่ะหมื่นกว่าประเทศที่อีโนตได้อ่ะบางประเทศไม่ได้จดเป็นสัญชาติอีโนก็ได้ เวลาไปเที่ยวเนี่ยก็เคยเห็นคนขายดอกไม้ขายอะไรไหมตามร้านเหล้าอ่ะตอนนั้นไปกินร้านอะไรวะอะไรสักอย่างหนึ่งก็แหละที่ราชบุรีก็จะเป็นร้านนั่งชิลอะไรเงี้ยก็จะมีบังคนหนึ่งอ่ะเดินขายถั่วเดินขายถั่วเดินขายนู่นนี่นั่นเห็นปะกูเนี่ยจะเป็นคนที่รำคาญไม่ใช่รำคาญที่แบบเขามาขายนะบางทีเราไม่เอาเขาจะมาตื้อแต่ไอ้บังคนเนี้ยเขาจะเป็นเหมือนความกระลิ้มกระเหลี่ยอยากลองกระเทยเขาอยากจะรู้ว่าโรตีประเทศไทยเป็นยังไงจริงๆเราก็อยากจะอมกล้วยเขาเหมือนกันแต่ว่ากลิ่นมันน่าจะแรงไปหน่อยกินถั่วกินเครื่องเทศของเขาในความรู้สึกนะตอนนั้นอะไรเงี้ยตอนเด็กๆเนาะแล้วบอกโอ้ยถ้าเรากระบังเนี่ยเราเขินนะเรามาเที่ยวทุกวันเลยแล้วแบบผัวมามาเยินมาแซวทุกวันเงี้ยรู้สึกว่าโนแต่บางเวลาเจอกระเทยบางก็จะเป็นแค่แบบ คือบางเขาอยากจะแบบบางชูดกระเทยไม่ไหวอ่ะกูก็ไอ้บางนี่มาอีกเขาก็จะมาเดินมาเอามาถูหลังกูมั่งอะไรมั่งกูก็โอ๊ยย่ารำคาญทุกวันไปเที่ยวอย่างนี้เป็นทุกวันเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมเล่นอีโนเขาก็ไปเที่ยวปกติกูก็ไม่ได้สังเกตอะไรก็แค่แบบ รำคาญอ่ะทุกทุกวันทุกทุกวันวันนั้นไปนั่งเล่นไพ่ที่ร้านยอบนั่งเล่นไพ่กันอยู่เอาแยะไอ้บังเนี่ยเขาจะขี่จักรยานผ่านบ้านยอบทุกวัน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 อะไรเงี้ยกูก็เอออ่ะก็เฉยๆก็แค่รู้สึกว่าเออไอ้นี่คือไอ้บังอะไรเงี้ย วันนั้นนั่งเล่นไพ่อยู่อันนี้ประตูมีคนนั่งนี้แล้วกูนั่งอยู่กูแจก บังเปิดประตูเข้ามาจอดจักรยานเรียบร้อยเปิดประตูเข้ามากูบอกเข้ามาทำไมนี่มันบ้านคนไม่เอาออกไป แจก เดินทำหน้าอย่างนี้มาเลย บอกไม่เอาไม่เอามึงมาขายในบ้านคนได้ยังไงนี่มันที่ส่วนตัวแล้วนะไม่ใช่ร้านเหล้านะกูก็ด่าอีโนตนั่งอยู่ตรงนี้ทำงี้
กุ้งกิมอ่ะ
กุ้มกิม กู นั่นน่ะ กลิ่นเริ่มแปลกๆนะ ออกไปบังออกไปจะเล่นไพ่ ยา อะไรกูจะไล่บังยาไม่ต้องไล่ อีโนต อืม อีโนตไปอัฟกานิสถานแล้วอะมึงอีโนตไปแล้วไปลอยแม่น้ำคงคาอยู่คนเดียวไม่ชวนใครเลย
ได้แต่ชาติเรา
อืมไปแล้วก็ทุกวันนี้เวลาเล่นวอลเล่ไม่ใส่ชุดวอลเล่นะใส่ผ้าสลี อย่างนี้เลย ลูกมาทำอย่างนี้เลย เรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับอีโนตสงสารมันไม่อยากเผามันหรอกแต่แบบเล่าให้ฟังเฉยเมื่อกี้เล่าเรื่องอะไรนะอบัง
บางอะไรบาง
เป็นสไตล์แบบอินเดียใช่ป่ะ
อ่า
อันนี้ข้ามมาใกล้ๆเลยเมียนมา
อาเซียนจริงอะ
เมียนมาเลย สมัยก่อนเนี่ยเช่นดอนตะโกดอนแจงเนี่ยเขาจะก่อสร้างประจำก่อสร้างประจำเลยเรื่องนี้สั้นๆเลยนะง่ายๆเลยอันนี้ถือว่ายกความดีความชอบให้อีโนแล้วกันกูก็แบบ อุ้ยก่อสร้างเต็มเลยพวกก่อสร้างเขาจะเป็นแบบซิกแพคถูกป่ะเป็นนมเป็นอะไรแบบแน่นๆเป็นไทยบ้านดำแดดก็คือเทสก็เธออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยกูก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับอีโนตเฮ้ยอีโนตไม่อีทเหรอเซลเซลว่าอีควายเขาจะกินไม่เอาหรอกอีด่ากูใครจะแดกอีควายเยมกูก็เลือกนะเห็นกูเป็นอย่างเงี้ยกูบอกเออเลิศเอออีโนตมันก็เลือกของมันเดิมไม่เอาเลิศป่ะอีโนตหุ่นดีนะอันเนี้ยเว้ยไม่เอาไม่เอา ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านกลับไปนั่งเล่นไพ่เหมือนเดิมคือทุกวันก็ปกติในทุกๆวันสองสามวันก็นั่งเล่นไพ่วันนั้นก็ไปเล่นไพ่อีออฟอีกนัดกันประมาณสามทุ่มห้องน้ำบ้านอีออฟทำไมมันเลอะเทอะถึงขนาดนี้วะกระเทยมันเริ่มเยอะหรอทำไมห้องน้ำมาถึงสกปรกแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วที่สกปรกไม่ได้สกปรกแบบรอยรองเท้าหรือว่ารอยกระเทยแบบโยนทิชชู่เล่นอะไรเงี้ยดินแดงๆอ่ะมึงเป็นดินแดงๆเดิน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 แล้วห้องน้ำอีออฟแดงหมดเลย ทุกคนพอจะรู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น อีโนตข้ามป่ากกไปดูดอาเซียนอยู่ที่เขาก่อสร้างกันที่โนตที่โนตบอกว่าไม่เอาเอ็มโนไม่เอาไม่เอาคือตรงก่อสร้างมันก็จะเป็นดินแดงๆอ่ะเดินข้ามป่ากกไปไปกินเขาแล้วก็มาล้างตีนที่บ้านเพื่อน แล้วกูถามโนตไปทำมารถล้ม
แล้วลงอ๋อ
รถล้ม
แต่ดินแดงรูดมา
รูดมาเอาเรื่องสุดท้าย combo ไปเลยจะได้จบแล้ว combo สุดท้าย สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีเวลากระเทยเนาะอันนี้แบบไม่ได้ดราม่าเรื่องมันเกิดขึ้นแหละสิบปีแล้วสิบยี่สิบปีแล้วก็ไปเที่ยวกันมาการไปเที่ยวกลับมาของกระเทยมันจะต้องมีแบบไม่ใช่ของกระเทยทุกคนนะกลุ่มกูจะต้องมีการแบบหยิบไอ้นู่นมาไอ้ต้อยไอ้ไอ้นู่นไอ้บอสไอ้อะไรหยิบกลับมาบ้านให้มันรู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยหัวใจอะไรอย่างเงี้ยกูก็นั่งอยู่บ้านยอบเหมือนเดิมแต่เป็นบ้านหลังเก่ากระเทยก็เมามอยเฮ้ยนั่นนั่นนี่นั่นนั่นเสียงมอเตอร์ไซค์จอดบึ้มท่อดังมาเลยตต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 ตบุ้มแล้วก็เทยกลุ่มกูเนี่ยกูจะมีกูอีโซนอีโนที่หัวโปกที่เหลือก็จะเป็นกระเทยแต่งหญิงหมดเลยมีนมหมดเลยทุกคนแต่เท่ากันหมดเลยนะดังกลุ่ม เท่ากันหมดเลยเดินเข้ามาผู้ชายเดินเข้ามาสามคนกับอีโนตแล้วทุกคนก็เป็นอย่างเงี้ย อุ้ยไปเอามาได้ไงอ่ะ อย่าจ้ะอย่าจ้ะอย่าจ้ะนี่ด่ากระเทยทุกคนและอีโนตพูดอย่าจ้ะ อย่าจ้ะอย่าจ้ะ อย่าจ้ะอย่าจ้ะอย่าจ้ะอันนี้คนแรกก่อนคนแรกคนแรกมาก่อนนะอันนี้คือรอบแรกเล่าผิดขอโทษอันนี้เป็นผู้ชายคนแรกเดินตามอีโนตมาอย่าจ้ะอย่าจ้ะ เดินขึ้นชั้นสองไปเลยยืมห้องอีออฟทุกคนเป็นอย่างเงี้ย สวยมากสวยจริงพอกระเทยนั่งแบบนมออกไม่มีใครเอาผู้ชายไม่เอาผู้ชายเดินตามอีโนขึ้นไปนับหนึ่งไม่ถึงสาม ก้อย ผู้ชายเขาจะเอามึงอ่ะ อีโนตเหมือนพาผู้ชายไปส่งเฉยๆช่วงช่วงที่บอกว่าอย่าจะอย่าจะอย่าจะผู้ชายขึ้นไปกับโน้ตผู้ชายคิดว่าอีโนตไปหลอกล่อว่าจะได้กับเพื่อนในกลุ่ม ก็ตอนแรกต้องโชว์เหนือก่อนกลัวตัวเองแบบไม่สวยค่ำคืนนั้นรอบที่สองผู้ชายมาสามคนเบสไตล์เด็กๆเลยอีโนตลากขึ้นไปดูดเรียบเลยทีนี้ได้ทุกคนเลยสามคนเรียบเลยบนห้องอีออฟเหมือนเดิมช่วงนั้นน่าจะประมาณตีสามอีโนตมึงไปเอามาจากไหนอ่ะจีบกันตั้งนานแล้วผู้ชายเขาจีบจีบกันตั้งนานแล้วก็โอ้โหมึงสวยเนาะสวยจริงๆอ่ะผู้ชายจีบมึงสามคนทีเดียวเลยอ่ะลากขึ้นไปดูดหมดเลยเอพิวเมจูนสามคนบนห้องนอนเดินลงมาพี่ครับ ตังผมมาพี่ ผู้ชายบอกพี่ตังผมมาพี่ เฮ้ย อ่ะ ห้าสิบบาทสามคน ผู้ชายทำเงี้ย เออเออเอาไปก่อนพี่มีแบงค์ใหญ่กว่าโน้ตแบงค์ใหญ่ขนาดไหนอะถึงถึงให้ไปห้าสิบบาทอะดิวกันไว้ว่าให้คนละห้าสิบบาทแต่สุดท้ายเหลือห้าสิบบาทใบเดียวตกคนละสิบเจ็ดบาทมีคนหนึ่งได้สิบหก โน้ตจำไว้นะกูมีสื่อ <laughs> ก็เป็นเรื่องราวของอีโนตนะคะเดี๋ยวหลังเจอจะทำคลิปร่วมกับอีโนตนี่แหละ ว่าจริงๆอะยังไงมันจริงจริงกับที่กูเล่าหรือเปล่าฝากร้านด้วยชื่อว่าร้านครัวไม้หอมนะคะอยู่ตรงเส้นหน้าเรือนจำเวลามาถึงก็เคลียร์ให้เรียบร้อยนะสักสองอาทิตย์ ไม่ต้องรีบเอามาถึงอาจจะเข้าเลยก็ได้ <laughs> เคลียร์มาอยู่ถนนเส้นหน้าเรือนจำ search เลยมาถึงลพบุรี search คำว่าครัวไม้หอมเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นเพจไปให้ละกันครัวไม้หอมใครสนใจจะมาเอ็มแนะนำให้สำรองก่อนอันนี้คืออะไรอะ น้ำบาทนี่ อ่ะเอาไป ครัวไม้หอมนี่เดี๋ยวขึ้นเบอร์ขึ้นอะไรไว้ตรงนี้หมดเลยใครจะมาก็สำรองที่นั่งก่อนตอนเที่ยงคนจะเยอะมากซึ่งวันปกติอ่ะคนก็เยอะเหมือนกันแต่ว่าให้โทรจองก่อนดีกว่าจะได้แบบเงียบๆแล้วก็อาหารไม่ได้ฉูดฉาดจนเกินไปคือแดกได้ทุกเพศทุกวัยอะไรอย่างเงี้ยเออราคาน่ารักแล้วราคาก็ไม่ได้แพงอ่ะเดี๋ยวเอ็มจะบอกราคาก่อนยำดอกขจรเนี่ย เจ็ดพันสี่ร้อย ยำดอกขจรอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนี่น้ำพริกไม้หอมอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ แกงคั่วร้อยสี่สิบกุ้งซอสมะขาม ร้อยสิบจำอะไรไม่ได้เลยเจ้าของร้านให้เด็กเสิร์ฟตะโกนเดียวแล้วก็ปลาหมึกปลาหมึกเท่าไหร่ปลาหมึกร้อยสี่สิบเหมือนกันอ่ะก็ร้อยกว่าบาทหมดเลยเธอก็ไม่ได้แพงนะเราก็จะบอกว่ากินได้เยอะเหมาะกับการที่มานั่งสัมมนาแบบว่าชวนลูกน้องลูกน้องมานั่งกินหรือจะเอาผัวเอาอะไรมาก็แล้วแต่นะคะก็ฝากด้วยชื่อร้านครัวไม้หอมเป็นร้านที่เอ็มมาบ่อยลองไป search คลิปเก่าๆเอ็มอะเอ็มมาทุกครั้งเลยตั้งแต่หน้าเก่าอาจจะจำไม่ได้แต่มาร้านนี้จริงๆจนเป็นหน้าใหม่แล้วอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะถ้าสมมติว่า อี พี ต่อไปอยากให้เอ็มไปนั่งกินร้านไหนเมาส์มอยเรื่องใครก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้วยฝากครัวไม้หอมด้วยจ้ะ
One two three four.